ดำริไป ทางสังสารวัฏนั่นแหละ ไม่ใช่แค่พวกนี้พวกนั้น โดยนิพพานอยู่แล้วไปด้วยกัน ที่มันไม่ใช่อะไรในอะไรไปด้วยกันที่มันไม่ใช่ทั้งไม่ทั้งไม่ไม่ไปด้วยกัน ที่มันไม่ใช่ทั้งใช่ทั้งไม่ใช่ไปด้วยกันนั่นแหละ อย่ามัวแต่ ต่อหน้าอย่างลับหลังอย่าง ต่อหน้าก็ต้องแบบไม่กับไม่ไปด้วยกัน ไม่เกี่ยวกับไม่หรือไม่ไม่ไปด้วยกัน ไม่เกี่ยวกับว่างหรือไม่ว่างไปด้วยกัน ลับหลังก็ต้องแบบไม่กับไม่ไปด้วยกัน ไม่เกี่ยวกับหลุดหรือไม่หลุดไปด้วยกัน ไม่ใช่อะไรในหลุด อะไรในไม่หลุด ไม่ใช่อะไรในพ้นอะไรในไม่พ้น ไม่เกี่ยวกับไม่หรือไม่ไม่ ถ้าเอาคำว่าใช่ไม่ใช่มายึดเป็นทิฏฐิเป็นทิฏฐิมายึดก็ล้างทิฏฐิอีก มันไม่ใช่ทั้งใช่และไม่ใช่นั่นแหละ ไม่ใช่ทั้งใช่ไม่ใช่ทั้งไม่ใช่ มันจะได้ไม่เกี่ยว ทั้งต่อหน้าหรือลับหลัง ไม่มีต่อหน้าไม่มีลับหลัง ไม่ใช่แบบลับหลังก็อย่างหนึ่งต่อหน้าก็อย่างหนึ่ง มันจะได้ไม่เกี่ยวเลยว่าต่อหน้าหรือลับหลังลับหลังหรือต่อหน้าอย่างไร มันไม่ใช่ตรงที่อย่างไร ไม่เกี่ยวกับใช่หรือไม่ใช่เรื่อยๆพร้อมกันทั้งสังสารวัฏเลย ไม่เกี่ยวกับไม่หรือไม่ไม่เรื่อยๆพร้อมกันสังสารวัฏเลย ไม่มีความหมายว่านิพพานหรือไม่นิพพาน ไม่มีความหมายว่าสังสารวัฏหรือไม่ใช่สังสารวัฏ ไม่มีต่อหน้าอย่างลับหลังอย่าง มันไม่ใช่การเอา ยุติการเอามันไม่ใช่การเอากันในญาณทัศนะ มันไม่ใช่การเอากันในทิฏฐิ การเอาทั้งหมดทั้งสิ้นเรียกว่าสมุทัย ยุติสมุทัย เหตุแห่งทุกข์ทั้งหมดเหตุแห่งความวนเวียนทั้งหมด มันไม่ใช่การเอากันในสังสารวัฏ มันไม่ใช่การเอากันในนิพพาน ถ้ามันยังหลงมุ่งหวังตั้งเอาอยู่มันก็ยังไม่เลิกวนเวียน จะจบไม่เป็น จะสรุปไม่ได้ มันไม่ใช่การเอากันในนิพพาน ถ้ายังไม่หยุดการมุ่งหวังตั้งเอาในนิพพานมันก็จบไม่เป็น ยังต้องวนเวียนในการเอา มันจะสรุปไม่ได้ มันไม่ใช่การตั้งเอากันในสิ่งที่เรียกว่าสังสารวัฏทั้งหลาย รูปเสียงกลิ่นรสสัมผัส มโนจิตมโนธรรมมโนสำนึก มโนละเอียดมโนปราณีตมโนปานกลางมโนหยาบมันไม่ใช่การตั้งเอากันในมโน มโนอารมณ์มโน ความปรุงแต่ง มันไม่ใช่การตั้งเอากันในมโนแห่งอารมณ์ทั้งหลาย หรือทิฏฐิปรุงแต่งทั้งหลายญาณทัศนะปรุงแต่งทั้งหลาย สัญญาปรุงแต่งทั้งหลายเวทนาปรุงแต่งทั้งหลาย มันไม่ใช่การตั้งเอา กันในวัฏฏะแห่งมโน จิตมโนธรรม ถ้าไม่หยุดการตั้งเอาแม้แต่หนึ่งความรู้สึก แม้แต่ขณะหนึ่งแห่งความคิดความเห็น แม้ในขณะหนึ่งแห่งความเห็นถ้าไม่หยุดการตั้งเอาในทิฏฐิในความเห็น แม้ในขณะหนึ่งแห่งญาณทัศนะหรือการรู้ ถ้าไม่หยุดการตั้งเอามันก็จบไม่เป็น มันจะสรุปไม่ได้ มันจะเป็นสังสารวัฏที่หมุนวนไปอยู่อย่างนั้น เป็นสมุทัยที่หมุนวนไปอยู่อย่างนั้น มันไม่ใช่การตั้งเอา ในสิ่งที่สมมติเรียกว่ามรรคผลนิพพาน หรือหยาบๆต่ำๆลงมาเรียกว่าสติสมาธิตบะฌานญาณ หรือหยาบๆลงมาอีกก็เรียกว่ารูปเสียงกลิ่นรสสัมผัสในมโนจิตทั้งหลายในมโนธรรมทั้งหลาย มันไม่ใช่การมุ่งหวังตั้งเอามันไม่ใช่การเอา ไม่ว่าจะหยาบไม่ว่าจะละเอียด หรือไม่ว่าจะสิ่งที่เรียกทางทิฏฐิญาณทัศนะ บัญญัติวาจาภาษาที่เรียกว่านิพพานหรือเรียกว่าว่าง มันไม่ใช่การเอา มันจึงไม่มีต่อหน้าและไม่มีลับหลัง มันจึงไม่มีความหมายว่าอดีตปัจจุบันหรือว่าอนาคต ถ้าไม่ยุติการมุ่งหวังตั้งเอาในทิฏฐิ ในการเห็นในความเห็น มันก็จะกลายเป็นทิฏฐิหมุนเวียนไปเรื่อยๆสังสารวัฏแห่งทิฏฐิหมุนเวียน เป็นสมุทัยทางทิฏฐิเป็นทุกข์ทางทิฏฐิ เป็นสังสารวัฏทางทิฏฐิ ถ้ามาหยุดการตั้งเอาในทิฏฐิ มันก็จะสรุปไม่ได้มันจะจบไม่เป็น ไม่เกี่ยวกับเห็นไม่เห็นไม่เกี่ยวกับรู้ไม่รู้ ไม่เกี่ยวก็ไม่เกี่ยวในไม่เกี่ยวเอง ไม่ใช่อะไรในเกี่ยวไม่ใช่อะไรในไม่เกี่ยว อย่าให้เอาไปเป็นทิฏฐิสัญญา อย่าไปจำเอาจำ ไม่ใช่การเอา มันจึงจะสรุปพร้อมกันทั้งสังสารวัฏเลย สังสารวัฏที่ไม่ใช่สังสารวัฏ นิพพานที่ไม่มีความหมายว่านิพพาน ยังเอายังหลงเอาดูเอารู้เอาเห็น เอารูปเอานามเอากายเอาจิตเอามโนทิพย์มโนหยาบยังหลงเอา ก็เป็นสมุทัยหมุนเวียนอยู่เช่นนั้นเป็นเหตุแห่งทุกข์หมุนเวียนอยู่อย่างนั้น ไม่เอาไม่เกี่ยวกับไม่หรือไม่ไม่ไปเรื่อยๆสรุปช่วยจบช่วย ยุติการหมุนเวียนช่วย ไม่เกี่ยวกับอนิจจังหรือไม่อนิจจัง ไม่เกี่ยวกับทุกขังหรือไม่ทุกขัง ไม่เกี่ยวกับอนัตตาหรือไม่อนัตตา อย่าไปทำเป็นทิฏฐิ อย่าเอาอะไรไปทำเป็นทิฏฐิ เป็นความเห็นความหมาย ไม่เกี่ยวกับไม่หรือไม่ไม่ไปด้วยกันพร้อมกันเลยทั้งสังสารวัฏเลย ไม่เอาสภาวะมาหมุนเวียน มาวนเวียน สภาวะจิตสภาวะธรรมสภาวะ ความรู้สึกนึกคิดจิตอารมณ์เรียกว่าสภาวะทั้งหลาย ธรรมอุปโลกธรรมสมมุติ ธรรมปรุงแต่งทั้งหลายเรียกว่าสภาวะธรรมทั้งหลายอย่าเอาสภาวะมาหมุนเวียน มาเวียนวน อย่าวนเวียนกับสภาวะ ไม่เกี่ยวกับไม่หรือไม่ไม่ไปด้วยกันทั้งหมดทั้งสิ้นดีๆ ไม่เกี่ยวกับทิฏฐิไม่เกี่ยวกับญาณทัศนะ อย่าเอาญาณทัศนะมาวนเวียน อย่าเอาทิฏฐิมาวนเวียน มันไม่ใช่ตรงที่ว่างแล้วไม่ว่าง แล้วก็ไม่เกี่ยวกับใช่หรือไม่ใช่ ไม่เกี่ยวกับละและไม่ละดีๆไม่เกี่ยวกับไม่และไม่ไม่ดีๆ และจะไม่หลงวนเวียนกับสภาวะลักษณะ ธาตุขันธ์ธรรมบัญญัติอุปโลกสมมุติ จะไม่ใช่การหลงเวียนใดๆจะไม่ใช่การหมุนวนอยู่กับสิ่งใดๆ ไม่เกี่ยวกับละและไม่ละไปด้วยกันดีๆไม่เกี่ยวกับไม่หรือไม่ไม่ไปด้วยกันดีๆจะไม่ใช่ความหลงหมุนเวียน ไหลวนอยู่กับสิ่งหนึ่งสิ่งใด มันจะไม่เกี่ยวกับทิฏฐิ มันจะไม่เกี่ยวกับญาณทัศนะ ไม่เกี่ยวกับโมหะทิฏฐิ ที่ว่ามรรคที่ว่าผลที่ว่านิพพาน มันจะไม่เกี่ยวกับโมหะทิฏฐิ มันจะไม่เกี่ยวกับโมหะในญาณทัศนะทั้งหลาย มันไม่เกี่ยวกับญาณหรือไม่ใช่ญาณ มีหรือไม่มี มันจะไม่เกี่ยวกับทิฏฐิ มีทิฏฐิหรือไม่มีทิฏฐิ มันจะไม่เกี่ยวกับไม่มีที่ซ้อนไม่มี ที่คิดว่าไม่มี ซ้อนลงไปที่มันไม่มีอยู่แล้วนะ ไม่เกี่ยวกับไหมหรือไม่ไหมมันจะได้ล้างไอ้ไหมที่ซ้อนไหม ที่มันไหม้อยู่แล้วที่ไม่มีความหมายว่าไหม้อะไร ไม่เกี่ยวกับไหม้หรือไม่ไหม้ดีๆมันจะได้ล้างไอ้หลงไหม้ซ้อนไหม้ มันจะได้ล้างไอ้หลงว่างซ้อนว่าง ว่างที่ไม่ใช่ว่างอยู่แล้วนะ แค่คิดว่าว่างแค่รู้สึกว่าว่างมันก็กลายเป็นหลงว่างซ้อนว่าง ไม่เกี่ยวกับว่างหรือไม่ว่างดีๆ ไม่เกี่ยวกับไหม้ดีๆมันจะได้ล้างไอ้หลงไหม้ซ้อนไหม้ ไอ้ที่มันไหม้อยู่แล้วไม่มีความหมายว่าไหม้นะ ไปรู้สึกว่าไหม้ไปคิดว่าไหม้มันก็กลายเป็นความหลงหลงไหม้ซ้อนไหม้ จนกลายมาเป็นสมมติบัญญัติมากมายอุปโลกบัญญัติมากมาย สมมติบัญญัติที่ไม่ล้างในสมมติบัญญัติมันจะกลายเป็นวัฏฏะที่หมุนวน อุปโลกที่ไม่ล้างในอุปโลกเองมันก็จะกลายเป็นสังสารวัฏที่หมุนวน กลายเป็นสมุทัยที่วนเวียนอยู่อย่างนั้นในอุปโลกในบัญญัติในสมมติ ทุกสิ่งอย่างไม่ใช่การเอา เมื่อหลงเอาก็เรียกว่าเอาในสิ่งที่ไม่เอา แต่นั้นในความหลงเอานั้นก็จะกลายเป็นสมุทัยที่วนเวียนไปเรื่อยๆกลายเป็นสังสารวัฏแห่งสมุทัยที่หมุนเวียนไปเรื่อยๆ หลงเอาในสิ่งที่ไม่ใช่เอา หลงเอาในสิ่งที่ไม่เอา ไม่เกี่ยวกับว่างไม่ว่างไปเรื่อยๆ ไม่เกี่ยวกับไหม้หรือไม่ไหม้เรื่อยๆพร้อมกันไปทั้งสังสารวัฏเลย จะได้สรุปพร้อมกันไป จะได้จบรอบแห่งสมุทัยพร้อมกันไปทั้งสังสารวัฏเลย ไม่มัวแต่หลงแยกสังสารวัฏแยกนิพพาน ไม่มัวแต่หลงแยกติดแยกหลุด ไม่ใช่ทั้งสังสารวัฏไม่ใช่ทั้งนิพพานพร้อมกันไปเลยมันจะได้จบ ไม่ใช่ทั้งติดไม่ใช่ทั้งหลุดพร้อมกันไปเลยทั้งสังสารวัฏเลยมันจะได้จบ อย่าไปมัวหลงมีทิฏฐิในติดในหลุดแยกติดแยกหลุดด้วยทิฏฐิ ล้างทิฏฐิมันไม่ใช่ต้องมีทิฏฐิ แม้กระทั่งไม่มีทิฏฐิมันก็ไม่ใช่อยู่แล้ว หลุดก็ไม่ใช่อะไรนี่หลุดอยู่แล้ว ไม่เกี่ยวกับติดไม่เกี่ยวกับหลุดไปด้วยกันเลยมันจะได้ล้างทิฏฐิ ไอ้ทิฏฐิที่ว่าติดว่าหลุดนั่นน่ะ มันจะได้ล้างทิฏฐิ มันจะได้จบในทิฏฐินั่นแหละ